วิธีเพิ่มบุญให้ตัวเอง รับรองทำแล้วชีวิตดีขึ้นทันที สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษในนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สิบสอง วิธีสร้างสุขเสริมบารมีให้กับตัวเอง ท่านผู้ฟังครับ ในปัจจุบันชีวิตเรานั้นมีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามาอย่างมากมาย เราผู้ที่เป็นมนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ที่มีแต่การแบ่งแย่ง มีการแข่งขัน การต่อสู้ แน่นอนบางคนท้อแท้ อยากจะตัดทางโลกเข้าหาธรรมะดูบ้าง การเข้าวัดทำบุญทำจิตใจให้สงบ ถือเป็นอีกทางเลือก ที่นอกจากจะทำแล้วได้บุญ สิ่งที่ได้ตามมาคือความสงบและมีสติ เรามีเรื่องราวการสร้างบุญบารมีง่ายๆ ที่คุณสามารถเลือกทำได้เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง ทำให้จิตใจสงบมีสติ เมื่อมีสติปัญญาก็จะเกิด จะคิดทำอะไรก็ราบรื่นผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้เป็นอย่างดี ข้อที่หนึ่ง นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละสิบห้านาที หรือเดินจงกรมก็ได้ อานิสงส์ที่ได้คือ เพื่อสติปัญญา ที่เฉลียวฉลาดขึ้นทั้งภพนี้และภพหน้า เพื่อจิตใจที่สว่าง ผ่อนปรนจากกิเลส ปล่อยวางได้ง่าย จิตจะรู้วิธีแก้ปัญหาชีวิตโดยอัตโนมัติ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองไม่มีวันอับจน ผิวพรรณผ่องใส สุขภาพกายและจิตแข็งแรง เจ้ากรรม นายเวรและญาติมิตรที่ล่วงลับ จะได้บุญกุศล สอง สวดมนต์ด้วยพระคาถาต่างๆ อย่างน้อยวันละครั้งก่อนนอน อานิสงส์ที่ได้คือ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิตหน้าที่การงานก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว แนะนำพระคาถา พาหุงมหากา พระคาถาชินบัญชร พระคาถายอดพระกันตปิฎก เป็นต้น เมื่อสวดเสร็จต้องแผ่เมตตาทุกครั้ง สาม ถวายยารักษาโรคให้วัด ออกเงินค่ารักษาให้พระตามโรงพยาบาลสงฆ์ อานิสงส์ที่ได้คือ ก่อให้เกิดสุขภาพ ร่มเย็นทั้งครอบครัว โรคที่ไม่หายจะทุเลาลง สุขภาพกายจิตแข็งแรง อายุยืน ทั้งภพนี้และภพหน้า ถ้าป่วยก็จะไม่ขาดแคลนการรักษา สี่ ทำบุญตักบาตรทุกเช้า อานิสงส์ที่ได้คือ ได้ช่วยเหลือศาสนาต่อไป ทั้งภพนี้และภพหน้า ไม่ขาดแคลนอาหาร ตายไปไม่หิวโหย อยู่ในภพที่ไม่ขาดแคลน ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ ห้า ทำหนังสือหรือสื่อต่างๆเกี่ยวกับธรรมะ แจกฟรีแก่ผู้คนให้เป็นธรรมทาน อานิสงส์ที่ได้คือ เพราะธรรมทานชนะการให้ทานทั้งปวง ผู้ให้ธรรมจึงสว่างไปด้วยลาภยศ สรรเสริญปัญญาและบุญบารมีอย่างท่วมท้น เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่คาดฝัน หก สร้างพระถวายวัด อานิสงส์ที่ได้คือ ผ่อนปรนหนี้ หนี้กรรมให้เบาบาง ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง ครอบครัวเป็นสุข ได้เกิดมาอยู่ในร่มโพธิ์ของพุทธศาสนาตลอดไป เจ็ด แบ่งเวลาชีวิตไปบวชชีพราหมณ์ หรือบวชพระอย่างน้อยเก้าวันขึ้นไป อานิสงส์ที่ได้คือ ได้ตอบแทนคุณพ่อแม่อย่างเต็มที่ ผ่อนปรนหนี้กรรม อุทิศผลบุญให้ญาติมิตร และเจ้ากรรมนายเวร สร้างปัจจัยไปสู่นิพพานในภพต่อๆไป ได้เกิดมาอยู่ในร่มโพธิ์ของพุทธศาสนา จิตเป็นกุศล แปด บริจาคเลือด หรือร่างกาย อานิสงส์ที่ได้คือ ผิวพรรณผ่องใส สุขภาพแข็งแรงช่วยต่ออายุ ต่อไปจะมีผู้คนคอยช่วยเหลือ ไม่ให้ตกทุกข์ได้ยาก เทพยดาปกปักรักษา ได้เกิดมามีร่างกายที่งดงามในภพหน้า ส่วนภพนี้ก็จะมีราศีผุดผ่อง เก้า ปล่อยปลาที่ซื้อมาจากตลาด รวมทั้งปล่อยสัตว์ไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ อานิสงส์ที่ได้คือ ช่วยต่ออายุ ขจัดอุปสรรคในชีวิต ชดใช้หนี้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยกินเข้าไป ให้ทำมาค้าขึ้น หน้าที่การงานคล่องตัวไม่ติดขัด ชีวิตที่ผิดหวังจะค่อยๆฟื้นคืนสภาพที่สดใสเป็นอิสระ สิบ ให้ทุนการศึกษาบริจาคหนังสือ หรือสื่อการเรียนต่างๆ อาสาสอนหนังสือ อานิสงส์ที่ได้คือ ทำให้มีสติปัญญาดีในภพต่อๆไปจะเฉลียวฉลาดมีปัญญา ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนอย่างรอบรู้ สติปัญญาสมบูรณ์พร้อม สิบเอ็ด ให้เงินขอทาน ให้เงินคนที่เดือดร้อน ไม่ใช่การให้ยืม อานิสงส์ที่ได้คือทำให้เกิดลาภไม่ขาดสายทั้งภพนี้และภพหน้า ไม่ตกทุกข์ได้ยาก เกิดมาชาติหน้าจะร่ำรวยและไม่มีหนี้สิน ความยากจนในชาตินี้จะทุเลาลง จะได้เงินทองกลับมาอย่างไม่คาดฝัน สิบสอง รักษาศีลห้าหรือศีลแปด อานิสงส์ที่ได้คือ ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตหรือสัตว์นรก ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐครบบริบูรณ์ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง กรรมเวรจะไม่ถาโถม ภัยอันตรายไม่ย่างกราย เทวดานางฟ้าจะปกปักรักษา ท่านผู้ฟังครับ บุคคลบางคนในโลกนี้ ให้ทานโดยมีความหวังผล ให้ทานโดยมีจิตผูกพันในผล ให้ทานโดยมุ่งการสั่งสมบุญ ให้ทานโดยคิดว่า เราตาย จักได้เสวยผลของทานนี้ เขาให้ทานนั้นแล้วเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา เหล่าจาตุมหาราชิกา เขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์ สิ้นยศ หมดความเป็นใหญ่แล้ว ยังเป็นผู้กลับมา คือมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ปุถุชนผู้ใด ได้สดับและได้ศึกษาในพระธรรมวินัย ที่ตถาคตได้บัญญัติไว้ จึงจะทราบว่าการวางจิตเมื่อให้ทานดังที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้ทานเช่นนั้น เมื่อบุคคลบางคนในโลกนี้ ให้แล้วมีผลมาก แต่ไม่มีอานิสงส์มาก ปุถุชนผู้ใดสดับ จึงจะทราบว่าศีลห้าเป็นมหาทาน ปุถุชนผู้ใดได้สดับ พึงให้ทานในเขตที่ให้แล้วมีผลมาก คือในพระอริยบุคคลทั้งหลาย ตามกาลอันควร อันเป็นการบำรุงตถาคต หรือสาวกของตถาคต
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังช่องครูกฎนะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสุดท้ายนี้ช่องครูกฎเอง ก็ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับคลิปนี้ครูกฎเองต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ